ครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าศาลา เอ็น เอ็ม แอล บ้านวังแสนดีนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับ ถนนข้ามหน้าศาลา เอ็น เอ็ม แอล นะครับ ตอนนี้รถปิกอัพเข้าได้นะครับ แต่รถมอเตอร์ไซค์น่าจะยังไม่ได้แล้วนะครับ มีการโอเลินนะครับ จากคลองลำสนธิเข้ามาบริเวณหน้าศาลา เอ็น เอ็ม แอล แล้วก็เข้ามาที่พื้นของบ้านเรือนชาวบ้านนะครับ ที่อยู่บริเวณหน้าศาลา เอ็น เอ็ม แอล แล้วนะครับ แต่ว่าอยู่ในระดับที่ ไหลบ่าเข้ามานะฮะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ในการที่เข้ามาตอนนี้กระแสน้ำนะครับ ก็ เริ่มที่จะเข้าไปบริเวณด้านข้างของ ทางรถไฟนะครับ ถ้าในกรณีที่ไหลแบบนี้นะฮะก็จะต้องข้ามตรงถนนตรงข้างทางรถไฟ แล้วก็ไปบริเวณในส่วนของลงคลองลำสนธินะฮะบริเวณที่ อยู่บริเวณท้ายนะครับท่าน้ำผึ้งแน่นอนนะครับ ในวันนี้ติดตามสถานการณ์น้ำกันอย่างใกล้ชิดนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปที่หมู่สองกันนะครับ